อ้าวทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอาเป้ชิมดูสิ
ยิ้มก่อนยิ้มโชว์ฟันแล้วโอ้ย แซ่บขนาด
<laughs> แซ่บขนาดพี่ว่าแซ่บขนาดนะครับ เชฟพงวันนี้เมนูอะไรครับ
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ใช่ไหมโอเคเอาแซ่บๆเริ่มไปนี่
ครับ
อ่อมหมูมาเยอะแล้วเนาะวันนี้กินใช่ต้มไก่กันนี่ไก่ก็พร้อมแล้วนะครับ นี่ไก่เหนียวเหรอพี่
ไก่เหนียว
ไหนดูดิ นี่ครับเมนูต้มยำไก่นะครับแซ่บๆนะวันนี้นะโอเค ขั้นต้นก็ต้องดังไฟก่อนนะครับ ขั้นต้นก็เติมน้ำลงเปล่าลงไปก่อนนะครับนี่เมนูต้มไก่ของเรา ยังมีเหลือเครื่องในอีกนะครับเมื่อกี้ลืมเอาออกมาจากถังนี่ เอาต้มใส่กันไปเลยพี่ ตอนนี้ไก่ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชฟได้มารวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มไก่มันนี่กับ เชฟปอนนะครับที่โชว์ฝีมือนะครับตอนนี้กำลังตำเครื่องอยู่นะครับนี่ ในที่สุดโคกเราก็ทะลุจนได้นะครับนี่เมนูสุดท้ายก็คือต้มยำไก่ <laughs> ตำคักอีกเอาใส่เครื่องลงไปนะครับเครื่อง ยำไก่ อันนี้ขัวเครื่องก่อนเป็นว่าไอ้ปอน
แมนครับ
เก็บไอ้ปอนไอ้สูตรสุรินทร์เป็นบ่
แมนครับจ้า
ที่คอรภูมิ ตอนนี้เชฟปอนกะ ขัวเครื่องหอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมจะเอาไก่ลงแล้วบาดนี้อ้าวไก่ลงเลยบาดนี้ เอาผู้ช่วยปะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ อันนี้ก็เชฟจากสุรินทร์เนี่ยฝีมือบ่ธรรมดานะครับเนี่ย หัวหน้าเชฟรองจากไอ้ใจเอฟนะครับ ผงนัว ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลายเนาะปอนเนาะนี่เชฟสุรินทร์ก็บอกมารสดีใส่ลงไปนะครับนี่น้ำปลาใส่ลงไปนะครับ ใส่หลายแสบหลายก็ละหยอดน้อยๆอร่อยน้อยหยอดมากเค็ม ฝาเขียวใส่ลงไปนะครับตามชอบใจน้ำมันหอยใส่ลงไปน้ำครับเนี่ยสูตรไทยสูตรมันนะครับนี่ ที่เมื่อกันไหนเป็นไหนรสชาติอ่ะ เจ๊ปอน
แซ่บพี่น้องครับ
มันต้องของกันทีนะนัวขนาด
แม่นครับ
ใส่หอมลงไป นี่แซ่บเก้าละอันนี้อะไรก็แซ่บ ขั้นตอนสุดท้าย
ใบกะเพราครับ
ใบกะเพราลงไป
บัวก็บัวบ้านเฮา
ห
หอมบัวบ้าน
เอาคน
แซ่บแซ่บ
ฝากติชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโกจะพานัวได้นำเสนอวิถีชีวิตลูกหลานทหารชายแดนด้วยนะครับสวัสดีครับ